สวัสดีทุกคนนะคะ จะมาสอนวิธีเพิ่ม widget ของ HONKAI Star Rail นะคะ นี่คือตัวอย่าง widget ของ Genshin Impact นะคะ ที่เราใช้เป็นประจำค่ะ แต่ตอนนี้นะคะทางแอป HoYoLAB นะคะ ได้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะคะ ก็จะเป็น widget ของ HONKAI Star Rail ค่ะ ให้ทุกคนนะคะไปทำการอัปเดตแอปใหม่ก่อนนะคะ ก็เข้าไปที่ App Store Play Store นะคะ แล้วก็กดอัปเดต HoYoLAB นะคะ หลังจากที่อัปเดตเสร็จนะคะ ให้เรากดค้างที่หน้าจอเพื่อทำการแก้ไขหน้าจอ Home ค่ะ แล้วให้เรากดสัญลักษณ์รูปบวกด้านบนซ้ายนะคะ ก็จะมี widget HONKAI Star Rail ขึ้นแนะนำค่ะ ใครไม่ขึ้นแนะนำนะคะ ให้พิมพ์ค้นหาแอป HoYoLAB ในช่องค้นหา widget ได้เลยนะคะ widget ของ HONKAI Star Rail นะคะ ก็จะมี สอง แบบนะคะ แบบเล็กก็จะมีปุ่มเช็คอินบอกพลังงานบุกเบิกตอนนี้ของเรานะคะ เวลากี่ชั่วโมงพลังงานถึงจะเต็มนะคะ แล้วก็แบบยาวนะคะ เลือกแบบที่ชอบได้เลยนะคะ ก็ให้เรากดบวกเพิ่ม widget ไปได้เลยค่ะ แบบยาวนะคะก็จะบอกข้อมูลเพิ่มเติมคือคะแนน Stimulate Universe นะคะ อีกกี่วันรีเซ็ตคำขอส่งมอบอีกกี่ชั่วโมงถึงจะเสร็จ ชั้น Memory of Chaos ที่เราลงถึงชั้นไหน แล้วพร้อมบอกระยะเวลาวันที่จะรีด้วยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนรูปพื้นหลังตัวละครได้ด้วยนะคะ ให้เรากดค้างที่ widget ค่ะ กดแก้ไข widget นะคะ เปิดตั้งค่าภาพพื้นหลังกำหนดภาพพื้นหลังเองค่ะ กดเลือกนะคะ แล้วก็จะขึ้นชื่อตัวละครที่มีให้เลือกเลยนะคะ เราสามารถกดเลือกตัวละครนะคะ หลายตัวละครได้นะคะ แต่ละวันก็จะสุ่มรูปไปตามตัวละครที่เราเลือกนะคะ ถ้าเรากดเลือกตัวละครตัวเดียวนะคะ ก็จะไม่เปลี่ยนรูปนะคะ เราลองกดคุณแม่คาฟกาก็จะเป็นรูปคุณแม่คาฟกาแบบนี้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ พอดีชอบใช้ widget ของ HoYoLAB อยู่แล้วค่ะ สะดวกดีนะคะ บอกข้อมูลที่จำเป็นหมดเลย โดยที่เราไม่ต้องเข้าเกมเลยนะคะ ก็มาแนะนำกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ